สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ วันนี้ก็วันที่ 28 เนาะครับท่านผู้ชม วันที่ 28 ธันวาเนาะครับเนาะ โค้งสุดท้ายแล้ว สิมาสรุปหวยดังหวยเด็ดเนาะครับท่านผู้ชม ว่าเลขตัวไหนมันตรงกันกับสำนักไหนแน่เนาะครับเนาะ กับมันตรงเลขในใจแน่ก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ ยังมีเวลาอยู่ 2 มื้อเนาะครับเนาะ วันนี้วันที่ 28 เนาะครับเนาะ เตรียมสมุดดินสอปากกาไว้เนาะครับเนาะ ไว้แต่จดว่าเลขตัวใดมันตรงกันหลายเนาะครับเนาะ ก็ตรงเลขในใจก็จวดแล้วเนาะครับท่านผู้ชม เริ่มกันเลยเนาะครับเนาะ อันนี้ของปู่ 38 เนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่ 38 บนปู่ก็ให้ 149 140 เนาะครับเนาะ แล้วก็ 40 49 เนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่ 38 เนาะครับเนาะ ล่างปู่ก็ให้ 47 49 เนาะครับเนาะ บนกับล่างตรงกันคือ 49 เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าเลข 49 ตรงกันหลายสำนักเนาะครับท่านผู้ชม ก็หาซื้อยากแล้วเนาะครับเนาะ เลขหลัก 10 ปู่ก็มี 4 มี 4 5 6 เนาะครับเนาะ หลักหน่วยก็มี 6 7 9 เนาะครับเนาะ เลขปู่ 38 เนาะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเลขปู่ก็เข้า 35 ตรงๆ เนาะครับเนาะ ต่อมาก็แม่นเลขปู่สำนักสงฆ์เนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่สำนักสงฆ์ งวดที่แล้วเลขปู่ก็เข้าเนาะครับเนาะ เข้า 35 เนาะครับเนาะ สามตัวปู่ก็ให้ 750 แล้วก็ 50 75 70 เนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่สำนักสงฆ์เนาะครับเนาะ ไปต่อครับ อันนี้เลขปู่เพชรจากกุมภวาเนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่เพชรจากกุมภวา บนปู่ก็ให้ 514 714 เนาะครับเนาะ ปู่ให้เน้นที่สามตัวบนนี่คือ 514 แล้วก็ล่างปู่ก็ให้ 73 37 เนาะครับเนาะ ล่างให้ 73 37 เนาะครับเนาะ อันนี้เลขปู่กูแก้วงวดที่แล้วก็เข้าเนาะครับท่านผู้ชม เลขวิ่งกับเข้า จับคู่กับเข้าเนาะครับเนาะ เลขวิ่งกับเข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขปู่กูแก้วเนาะครับเนาะ งวดนี้ปู่ให้วิ่งบนล่างกะ 9 กับ 4 เนาะครับเนาะ บนปู่ให้ 749 904 นะครับ บน แล้วก็ 49 94 04 40 90 09 ตัวกันคือ 14 เนาะครับเนาะ ปูให้เน้นที่ 49 กับ 04 เนาะครับเนาะ สามตัวก็ให้เน้นที่ 749 เนาะครับเนาะ ปูกูแจวเนาะครับเนาะ เข้ามาตลอดเนาะครับเนาะ เข้ามาตั้ง 61 เนาะครับเนาะ เลขปูกูแจวก็ได้ เข้ามาสามงวดสี่งวดเนาะครับเนาะ อันนี้เลขปูหนองหลักเนาะครับท่านผู้ชม เลขปูหนองหลัก เลขติดก็มี 3 4 5 เนาะครับเนาะ ก็จับคู่ก็ 395 698 690 เนาะครับเนาะ ตัดสองตัวบนก็คือ 39 98 90 69 เนาะครับเนาะ เลขติดล่างมี 7 กับ 4 เนาะครับเนาะ เลขติดล่างมี 7 กับ 4 ก็มี 95 98 75 78 ให้เน้นที่ 78 เนาะครับเนาะ นี่ครับ เลขปูหนองหลักเนาะครับเนาะ อันนี้เลขปูหนองหานเนาะครับท่านผู้ชม เลขปูหนองหาน บนปูให้ 763 เนาะครับเนาะ 763 แล้วก็ 793 แล้วก็ปูสองตัวตัดให้หางเดียวเนาะครับ คือ 63 เนาะครับท่านผู้ชม ล่างปูให้ 59 91 ให้เน้นที่ 91 เนาะครับเนาะ ปูหนองหานงวดที่แล้วก็เข้า 35 ตรงๆ เนาะครับเนาะ นะครับ บนล่างเน้นอย่างละคู่ ให้เน้น 63 และ 91 เนาะครับเนาะ เลขครูบาบ้านโนนเนาะครับเนาะ เลขครูบาบ้านโนน งวดที่แล้วก็เข้าหลักหน่วยหลักสิบเข้าหมดเลยเนาะครับเนาะ เลขเด่นคือเด่น 9 เลขติดคือ 3 8 9 3 8 5 เนาะครับเนาะ หลักหน่วย หลักหน่วยก็มี 9 1 4 ตัวรองคือ 5 กับ 7 เนาะครับเนาะ ครูบาบ้านโนนเนาะครับเนาะ จับคู่ก็คือ 39 ให้เน้น 39 เนาะครับเนาะ แล้วก็ 59 ตัวรอง สามตัวก็มี 539 739 359 ล่างให้เน้นอยู่ที่ 41 เนาะครับเนาะ ตัวกันตัวรองคือ 48 เนาะครับ ล่างเน้นให้เม็ดเดียวเนาะครับเนาะ บนก็เม็ดเดียว ไปต่อเนาะครับเนาะ อันนี้เลขปูหน้าเพื่อนเนาะครับท่านผู้ชมเลขปูหน้าเพื่อน นี่เนาะครับเนาะเลขความฝันคือ250แล้วก็2050เนาะครับเนาะ นี่เลขขันน้ำมนต์ก็93เนาะครับเนาะ เลขขันน้ำมนต์มี93กับ254เนาะครับเนาะ เนาะครับเนาะบ้านหน้าเพื่อนเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เลขกุดแฮเนาะครับท่านผู้ชมเลขกุดแฮเลขกุดแฮก็มี891เนาะครับเนาะ891เลขกุดแฮเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เลขกันบ้านหน้าเพื่อนเนาะครับเนาะเลขอยู่ต้นตะเคียนเนาะครับเนาะ พ่อกับลูกเห็นเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วก็ได้เข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ วันนี้ก็ได้705แล้วก็81เนาะครับท่านผู้ชม81กันผู้ลูกเห็นผู้พ่อเห็น705เนาะครับเนาะ บ้านหน้าเพื่อนเนาะครับเนาะ อันนี้ของ ยายน้อยฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชมยายน้อยฝันแม่นงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้อยู่150,000เนาะครับเนาะ เพิ่นก็ได้53เนาะครับเนาะเป็นเลขเพิ่นก็เข้าตัวเน้นเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันก็เขียนให้ฮอดอัน6ตัว1 2 3 0 9 1เนาะครับเนาะมันก็ ตัดออกมาก็0 9 1 1 2 3 9 1 2 3 1 9 3 2แม่น้อยเพิ่นให้เน้นอยู่ที่นี่91เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยเลขแม่น้อยเนาะครับเนาะ แม่น้อยฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปพิจารณาเบิ่ง มักกะตามบ่มักกะผ่าน อันนี้เลขพ่อแต้มงวดที่แล้วก็เข้า38เนาะครับเนาะ83เลขมันออก83เพิ่นให้38เลขพ่อแต้มเนาะครับเนาะ เพิ่นให้วิ่งบน7เนาะครับเนาะ ตัวรองคือ3วิ่งล่างนี่คือ9เนาะครับเนาะ บนนี่คือ17แล้วก็47เนาะครับเนาะ ล่างให้19 29 39ให้เน้นที่39เนาะครับท่านผู้ชม เลขพ่อแต้มเนาะครับเนาะ อันนี้เลขปูสม เลขปูดีหรือว่าปูสมดีเนาะครับท่านผู้ชม เลขเด่นเลขติดปูนี่ก็มี701เนาะครับเนาะแล้วก็จับ คู่มากกับ1 8 7 3 5 9 5 7 8เนาะครับเนาะ 5 7 8 9เนาะครับท่านผู้ชม แล้วก็59จับคู่ล่างเนาะครับเนาะ59 87เนาะครับให้2คู่เนาะครับเนาะให้เน้นที่59บนเนี่ยให้เน้นอยู่ที่01กับ17เนาะครับเนาะ นี่ปูสมดีเนาะครับท่านผู้ชม บัดนี้เลขปู72เนาะครับท่านผู้ชมเลขปู72เลขปู72อันนี้สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งมี8กับ9สูตร2มี5มี4กับ5สูตร3มี3กับ4เนาะครับเนาะบัดมาจับคู่ให้ก็คือ49ให้เน้นที่49กับ59เนาะครับเนาะ เลข49มาทุกแทบทุกสำนักเนาะครับเนาะ แล้วก็39 48 58 38เนาะครับท่านผู้ชมบน ล่างให้วิ่ง บนวิ่ง4บนให้วิ่ง4ล่างวิ่งหาเนาะครับเนาะ เลขปู72เนาะครับท่านผู้ชม เลขในตารางเนี่ยมี9 0 8 5 4 2เนาะครับเนาะเลขในตาราง ของปู72เนาะครับเนาะ บาดนี้ ปูใหญ่ใช้ว่านเนาะครับเนาะเลขปูกับเขาทั้งล่างทั้งบนงวดที่แล้วก็ได้ เลขปูใช้ว่านก็ได้ เลขเด่นปูก็มี2มี4มี7เนาะครับเนาะ ปูว่าคันบ่มีเลข3ตัวนี่บ่ต้องไปหาซื้อสันปูว่า ปูจับคู่ให้ก็26 28 29 46 48 49เนาะครับเนาะ ตัวร่องคือ27 37 47เนาะครับท่านผู้ชม บนปูให้วิ่ง2กับ4เนาะครับเนาะ อันนี้เลขปูวัดป่าเนาะครับท่านผู้ชมเลขปูวัดป่า เลขปูวัดป่าก็ให้164แล้วก็14เน้นให้ที่14เนาะครับเนาะ แล้วก็0 7 1แล้วก็71เนาะครับ บนเนาะครับเนาะอันนี้บน ขึ้นเน้นให้คือยัง14กับ71เนาะครับท่านผู้ชม ล่างปูให้85 76เนาะครับเนาะ ไปต่อครับ อันนี้เลขปูเน่นงวด ที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะงวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่าง เลขติดปูก็มี274เนาะครับเนาะเลขติด274แล้วก็ 27 24 74 14 17เนาะครับเนาะ ให้เน้นที่ 27 24 74เนาะครับท่านผู้ชม ตัวรองกับ 14 17เนาะครับเนาะงวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ พิจารณาเบิ่ง ยังมีเวลา หาลอตเตอรี่อยู่เนาะครับเนาะ ไปกันต่อครับ อันนี้เลขปู่ใหญ่เนาะครับเนาะท่านผู้ชม เลขปู่ใหญ่ เลขปู่ใหญ่งวดที่แล้วก็ได้ 538มาตัดกับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ ปู่ก็ให้52 59 50เนาะครับท่านผู้ชม อันนี้เลขธูปปู่จุดอยู่แม่เจ้าธรณีเนาะครับเนาะ ก็785เนาะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเลขปู่เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะปู่ใหญ่กันเลย อันนี้เลขสำนักสงฆ์เนาะครับเนาะ คือว่าปู่ฝันดีอยู่ซั่น หางเดียวเลยเนาะครับเนาะ725เนาะครับเนาะ สำนักสงฆ์นะครับ อันนี้เลขปู่เฒ่าฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชม1481ว่าผิดว่าถูกขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะแล้วก็548แล้วก็48เนาะครับเนาะบนล่างปู่ให้24 45เนาะครับเนาะ แล้ว49 59 29เนาะครับเนาะ49นี่ตรงหลายสำนักเนาะครับท่านผู้ชม49อันนี้เลขพ่อกำนันตำบลบงเหนือเนาะครับเนาะเลขพ่อกำนันตำบลบงเหนือก็มี24 25 26 34 36 44 45 46แล้วก็72 73 74 82 84 92 93 94เนาะครับเนาะพ่อกำนันเพิ่นให้เน้นอยู่ที่36บนให้เน้น36เอ้ยโทษครับล่างให้เน้น36บนให้เน้น37 92 94เนาะครับเนาะพ่อกำนันบ้านบงนะครับและตำบลบงเหนือ อันนี้เลขปู่ธุดงค์นะครับท่านผู้ชมเลขปู่ธุดงค์งวดที่แล้วเขา ปู่ก็ให้35มันออก 958 137 177 157เนาะครับท่านผู้ชม เน้นให้ที่58เนาะครับเนาะ ปูธุดงค์เนาะครับท่านผู้ชม ล่างปูให้61เนาะครับเนาะ61เม็ดเดียว เลขปู40เนาะครับท่านผู้ชม บนปูให้37 39 47 49เนาะครับให้เน้นที่49เนาะครับท่านผู้ชม ล่างปูก็ให้60 61 62 3 6 3 7 0ให้เน้นที่60 70เนาะครับท่านผู้ชมในเลขปู40เนาะครับเนาะไปพิจารณาไป อันนี้เลขน้ำทิพย์เนาะครับท่านผู้ชม เลขน้ำทิพย์ เลขติดก็มี3 1 5 7แล้วก็ให้วิ่ง3วิ่งได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะครับเนาะตัวร่องเนี่ยคือวิ่ง7เนาะครับตัวร่อง7แล้วก็3 1 3 7 1 5 5 1 3 5 5 7 7 1ให้เน้นที่3 1 7 1เนาะครับท่านผู้ชมเลขน้ำทิพย์เนาะครับเนาะ อันนี้เลขปูหลมโพเนาะครับเนาะ เลขปูหลมโพ เลขติดในตารางก็ มี6 7 9 7 8 0เนาะครับเนาะจับคู่ให้ก็6 3 6 5 6 7 9 4 9 6 9 8 8 2 8 4 8 6 0 6 0 7 0 9 7 3 7 5 7 8เนาะครับเลขหลักก็เลย บนนี่ก็ให้เน้น94 73 78ล่าง ให้วิ่ง6และ9เนาะครับเนาะ มักก็วิ่งได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะครับเนาะ อันนี้เลขปูลมโพเนาะครับเนาะเลขติด คือเลขวิ่งให้วิ่ง1ล่างเนาะครับเนาะ เลขติดก็มี1กับ6 3 7 3 6 8 1เนาะครับเนาะ8 2ให้เน้นที่37ให้ท่านผู้ชม รวยๆเฮงๆเนาะครับเนาะ โชคหมานสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยงวดวันที่30ธันวาคม64นี่ ขอให้รวยๆเฮงๆโชคหมาน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม